คุณจินนี่ยศสุดาซึ่งเป็นลูกสาวของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อย่างที่เล่าไปได้ร่ายยาวเลยกรณีดังกล่าวบอกว่าจากกรณีคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นรู้สึกเสียใจและผิดหวังอย่างยิ่งที่ในสังคมปัจจุบันยังมีความคิดการกระทำที่ไม่ให้เกียรติคนอื่นโดยเฉพาะเมื่อมาจากบุคคลสาธารณะซึ่งมีอิทธิพลต่อความคิดของคนจำนวนมากดิฉันเข้าใจและยอมรับว่าทำงานทางการเมืองไม่ว่าจะบทบาทไหนย่อมเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในแง่บวกและลบอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของความคิดทางการเมืองแต่เป็นเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันวันนี้ดิฉันขอให้ความผิดพลาดนี้เป็นกรณีศึกษาออกมาพูดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองและผู้หญิงทุกคนเพื่อยืนยันว่าการสื่อสารที่ละเมิดและคุกคามทางเพศเช่นนี้ไม่ควรถูกมองให้เป็นเรื่องปกติในสังคม
ต่อมาคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะก็ได้โพสต์ปกป้องลูกสาวผ่านเพจโดยแสดงจุดยืนในฐานะแม่เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของลูกสาวค่ะรวมถึงผู้หญิงทุกคนยืนยันว่าการคุกคามทางเพศว่าจะเป็นในรูปแบบใดหรือกับใครก็ตามเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในสังคมไทยและผู้กระทำผิดต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตนเองก่อไว้ทั้งทางสังคมและกฎหมายอย่างยุติธรรม